โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
ทะเลาะเบาะแว้งกับผู้ใหญ่ใจดีเหรอ ใครบางคนทะเลาะเบาะแว้งกับเอ่อพี่ เอฟ ซี หัวทองเหรอ อะไรนะไม่มีเพื่อนเล่น สีสุกไม่อุ้ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้มีเรื่องใหญ่นะ สรุปแล้วเนี่ย เจหัวหัวทอง ทะเลาะกับผู้หญิงคนหนึ่งจริงๆหรอ อันนี้ได้ยินได้ยินมาจากปากของฝั่งตรงข้ามว่ามีการแซะกันเกิดขึ้น มีการแซะพี่หัวทองเกิดขึ้นแล้ว มันเป็นไปได้ยังไงพี่น้องเอ๋ย มันเป็นไปได้อย่างไร แต่มันก็เป็นไปแล้วเลย มีการแซะผู้ใหญ่ใจดีเกิดขึ้น แต่ว่ามันมันก็ อันนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่า มันไม่น่าเกิดขึ้นเลย มันไม่น่าเกิดขึ้นเลยไปแซะผู้ใหญ่ใจดี ผู้หญิงผมทองอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าใครนะผู้หญิงผมทองนะพี่น้องทุกคน เขาซื้อผ้าทีละแสนสองแสน อืม ซื้อของเลี้ยงข้าวเลี้ยงเหล้าโอ้โหแม่งเปย์ทุกอย่างซื้อโน้ตบุ๊กที่เขาใช้ไลฟ์สดอยู่นั่นก็คือเงินของผู้ใหญ่ใจดีนะ บักไหลพาไปซื้อเองอยู่ที่อยู่ที่ร้าน อืม สกลนคร โน้ตบุ๊กที่เขาไลฟ์สดเนี่ยที่อ่านคอมเมนต์ก็คือเงินเขาอีกนะ โน้ตบุ๊กเครื่องนั้นราคาน่าจะสามหมื่นกว่าบาท จะเปย์ยังไงแล้ว อืม อยากได้อะไรเขาก็จัดให้ จริงๆ อันนี้ โอ้ใจหายนะ ผู้ใหญ่ใจดีคนนี้ถ้าถอยออกเมื่อไหร่โอ้โห นี่ขาใหญ่ถอยขาใหญ่เขาถอยเองเลยเนาะ คนที่เปย์เงินแบบ ไม่คิดชีวิตอ่ะ คืออยากได้เท่าไหร่เจ๊จัดเจ๊จัดให้อ่ะพี่ใหญ่เขาจัดให้อ่ะใช้คำว่าเจ๊ไม่ได้หรอกต้องใช้คำว่าพี่ใหญ่เขาจัดให้ ทีละแสนสองแสนทีละโอ้ บางทีนี่เยอะนะ อืม มันมันมันเกิดเรื่องนี้มาได้ยังไงอ่ะ บางครั้งบางทีเนาะ เราก็ไม่รู้กับเขาหรอกแต่ว่า คนเรานะ มันก็ต้องไว้ใจเชื่อใจกันนั่นแหละอย่าไปนินทากันแต่ผมเชื่อว่า เจ๊ผมทอง เจ๊ผมทองโดนนินทาแบบ ขี้แตก แน่นอนแล้วก็จะมีคนกินปูนและร้อนท้อง มีคนกินปูนแล้วแล้วร้อนท้องแน่นอน อืมเอาจริงๆเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะ เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะ อันนี้บอกตรง ผู้ใหญ่ใจดีถอยนี่เป็นเรื่องนะ อันนี้ หนัก แล้วทีนี้เนี่ย เสริงสางบินไปจากหมู่บ้านสีกอ ไปจูบไปจูบปากกับผู้ใหญ่ใจดี ใช้คำว่าจูบปากเลยเหรอไม่ตายแล้ว ไม่จูบตูดแล้วก็จะมีอ้าวผู้ผู้ช่วยนาดาภูโตก็บินไปอีก ไปกินข้าวไปทำยุทธหัตถีชนช้างชนลีกันเนี่ยวันเกิดตายแล้วมหกรรมเป็นการเผาขนก็เกิดขึ้น อืม ผมบอกเลยว่าสะเทือนหัวใจ สะเทือนตับสะเทือนปอด จริงๆ จริงๆอันนี้ต้องก็ต้องบอกตรงๆนะ อืม แล้วทีนี้ พอพอผู้ใหญ่ใจดีถอยหมดเนี่ย เออ ผู้ใหญ่ใจดีพี่หัวทองก็ถอย พี่มะพร้าวที่เคยโยนสติกเกอร์ให้ทีละหลายๆเหรียญก็ถอย โอ้ยตายแล้ว พี่มะพร้าวเขาก็ถอยนะ พี่มะพร้าวไม่ใช่เริ่มตาสว่างหรอกเริ่มฉลาดขึ้น พี่มะพร้าวก็เริ่มฉลาดขึ้นแล้วก็พี่หัวทองเขาเริ่มฉลาดขึ้นแล้ว โอ้เวรกรรม สองคนนี้คือผู้ใหญ่ใจดีแบบบิ๊กบิ๊กเลยนะบิ๊กบิ๊ก เปสติกเกอร์นี่พี่พี่กะทิเอ้ยไม่ใช่พี่มะพร้าวนี่โอ้โหเปสติกเกอร์นี่แบบ สนั่นหวั่นไหวเลยนะ นั่นแหละ แล้วพี่หัวทองก็โอ้โห แบบเปหลังไมค์แบบระเบิดเถิดเทิงเลยนะ สองคนนี้ถอยไปแล้ว ตายแล้ว ชีวิต จะอยู่ยังไงเนี่ย พี่มะพร้าวก็ถอยแล้วนะ กูไม่เห็นกูไม่เห็นกูไม่เห็นนานแล้วนะ อืมหรือว่าพี่แกจะแบบออกมาแสดงกล้ามด่าก็ก็ก็แล้วแต่ความโง่ความฉลาดแล้วกัน ผมว่าตอนนี้ก็คือ พี่มะพร้าวก็คงจ้อยแจ๊ดแล้วแหละ อืมเงียบกิ๊บ เห็นพฤติกรรมแล้ว ถอย พี่ผมทอง นาดาภูโตก็ถอยแล้ว จะไม่ถอยได้อย่างไร เพื่อนซีปึก ระดับเล่นผ้าอ้อม เพื่อนซีปึกระดับเล่นผ้าอ้อมมาด้วยกันเขายังเขายังมีปัญหากันจะเอายังไงล่ะพี่น้องเอ้ย ระดับผู้ช่วยจอนี่ระดับโอ้โหโตมาด้วยกันเล่นผ้าอ้อมมาด้วยกัน ลูกก็เรียนเรียนด้วยกัน ยังมีปัญหากันได้ยังโดนขนาดนี้ แต่แล้วชีวิต เพื่อนอยากได้อะไรก็จัดให้ อยากให้เป็นพยานก็เป็นพยานให้ อืม ไปไหนไปด้วยกัน วันดีคืนดีมากัดกันซะงั้น แล้วผู้ช่วยจอนี่ก็โพสต์ยาวยืดโอ้โหผมบอกตรงๆนะ อืม ผมบอกตรงๆว่าคนเราไม่เกลียดไม่โกรธกันไม่โพสต์ยาวขนาดนั้นหรอกครับพี่น้องเอ๋ย อืม มันมัน มันต้อง ต้องใช้คำพูดอะไรนะ คนเราเนี่ยนะ คนเราเนี่ยพอจะบอกให้มันไปกดแรงดึงดูด คนดีก็อยู่กับคนดีคนไม่ดีเขาก็อยู่กับคนไม่ดี คุณลองคิดดูสิ คนที่แยกตัวออกจากใครบางคน เป็นคนดีหรือคนไม่ดีล่ะร้อยเอ็ดก็ ออกมาทำยำ ขายตะกงตะกร้าขายโครงขายผ้าแล้ว ชีวิตเจริญรุ่งเรือง พูดเร็วเออ เสริงสางก็มาทอดทอดอะไรไหม ทอด เอ่อทอดกล้วย มีกิจการเป็นของตัวเองแล้วเจริญรุ่งเรือง อืมผู้ช่วยจอนาดาภูโตเขาก็มีเขาก็มีหน้าที่เป็นผู้ช่วยเขามีเงินเดือน ตกเย็นมาก็กรีดยาง สามสี่สวนกับพี่น้องเอ๋ยบ่รวยให้มันหูไปดิ อ้าว ตอนนี้มีใครมีใครอยู่กับใครบางคนน่ะ หมา สองสามตัวแล้วก็ยุง จิ้งจกจงแก <laughs> หัวจะปวด เออ คือ แล้วก็มีมีแม่น้องไส้เป็นผีบ้า <laughs> โอ้ชีวิตแม่งสนุกสนานจริงๆมีแม่น้องไส้เป็นผีบ้าอีกนะตายเลยชีวิต ปวดพ่อโม่แต่บางกูมึงได้ความเพ้อ อันนี้ไม่อยากจะล้อเลียนนะ เออ นั่นแหละ คือ เอาเป็นว่า พี่หัวทอง ถอดใจนี่ก็สุดตีนแล้วครับพี่น้องเอ๋ย คนที่เคย support ซื้อผ้าซื้อนั่นซื้อนี่ทีละแสน ทีละแสน ไม่ได้ทีละสามบาท เขาเปย์ให้วงให้แหวนอะไรโอ้ยผมบอกตรงๆคือแบบเปย์เยอะจนจนได้ขึ้นไปขึ้นไปนั่งฟังอยู่บนศาลไคฟงอ่ะ คุณลองคิดดูสิ เปย์เยอะขนาดไหน เขาเปย์เยอะเขาเปย์เยอะหมดเป็นล้าน เขายังมีสิทธิ์ขึ้นไปนั่งขนาดอียานน่ะ ยังไม่มีสิทธิ์เลย อืม ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นสายเปย์ได้ได้ขึ้นไปนั่งฟังคดี สี่กออยู่บนศาลไคฟงได้ มัน